ท่ามกลางเสียงกำมนาถคำรามก้องประกาศถึงพระบารมี และกลีบดอกไม้โปรยปราย ธารน้ำร้อนน้ำเย็นจากเบื้องบนก็หลั่งไหลลงมาเพื่อสรงสนาน ธารน้ำร้อนมีความหมายถึงความยากลำบากในการบำเพ็ญทุกรกิริยา ธารน้ำเย็นหมายถึงความเพียรทางจิตใจจนกระทั่งบริสุทธิ์ สายน้ำนั้นหลั่งไหลไปรวมกันอยู่ทางบริเวณตะวันออกเฉียงใต้ของเสาอโศกในปัจจุบัน รัฐบาลอังกฤษเป็นผู้อำนวยการขุดค้นเสาอโศกต้นนี้ จารึกคำสลักที่เห็นปรากฏอยู่เป็นประจักษ์พยานชิ้นสำคัญของประวัติศาสตร์ เพราะเนื้อความระบุว่าที่แห่งนี้เป็นสถานที่ประสูติของพระพุทธองค์ ดังนั้นจึงไม่เป็นเพียงการยืนยันถึงพระราชศรัทธาอันสูงล้น แห่งพระเจ้าอโศกมหาราชจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ที่มีต่อพระบรมศาสดาที่ปรินิพพานไปก่อนพระองค์ถึงกว่า200 ปีเท่านั้น แต่ได้ยืนยันถึงสิ่งสำคัญยิ่งกว่านั่นคือความมีอยู่จริงของพระบรมศาสดาผู้ประสูติในศากยะขัตติยราชตระกูลเมื่อ 2,500 กว่าปีล่วงมาแล้ว ท่าน้ำลงสู่แม่น้ำคงคาในพาราณสีมีมากถึงกว่า 60 แห่ง เต็มไปด้วยผู้คนจากทุกสารทิศในทุกโมงยาม ความวุ่นวายคับคั่งที่เห็นด้วยตา กลับกลายเป็นความสงบที่สุดแห่งสภาวะจิตใจได้ในเวลาเดียวกันอย่างน่าอัศจรรย์ ริมแม่น้ำคงคานี้เท่านั้นที่โลกพลิกผันเป็นสองด้านอยู่เสมอ และเต็มไปด้วยภาพแห่งชีวิตที่ไม่อาจหาชมได้จากที่ใดในโลก ดังเช่นในวันที่เรามาถึง ในขณะที่มีผู้กำลังโปรยปรายดอกไม้หลากสีสันด้วยความปิติ ห่างออกไปอีกเพียงไม่กี่ฟุต ร่างห่อหุ้มด้วยเพลิงแห่งความตายและความเศร้าหมองกำลังเคลื่อนตัวผ่านไปอย่างช้าๆ จะด้วยความศักดิ์สิทธิ์แห่งแม่น้ำคงคาหรือไม่ไม่อาจทราบได้ แต่พาราณสีได้พาตัวเองผ่านประวัติศาสตร์ของอินเดียต่อเนื่องมาทุกยุค ตั้งแต่ครั้งก่อนพุทธกาลมาสู่ปัจจุบันกาลได้ โดยแทบจะเป็นเมืองใหญ่แห่งเดียวของอินเดียที่ไม่เคยร้างลาผู้คน และไม่ถึงกับล่มสลายด้วยการถูกทำลายอย่างย่อยยับ ดังเช่นเมืองใหญ่อื่นๆ จึงยังคงบรรยากาศของเมืองเก่าไว้ได้ค่อนข้างจะสมบูรณ์ที่สุด ต่อเบื้องหน้าศาสนสถานมากมายที่เรียงรายอยู่ทั่วบริเวณ พุทธศาสนิกชนทุกเชื้อชาติ ต่างกำหนดจิตใจเป็นสมาธิ กล่าวคำสวดภาวนาด้วยดวงใจปิติ ต่างปลาบปลื้มใจที่ได้มาถึงณที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณ พุทธสถานสำคัญที่ดึงดูดพุทธศาสนิกชนจากทั่วโลกคือ มหาวิหารพุทธคยา พระสถูปรูปทรงเหลี่ยมขนาดใหญ่และวิจิตรบรรจง ด้วยฝีมือก่อสร้างที่ถือว่าล้ำเลิศที่สุดแห่งหนึ่ง ปลายยอดสถูปตัดรองรับพระสถูปด้านบนสุด บันไดขึ้นสู่ชั้นสองนำไปสู่โถงใหญ่ส่งเราก้าวเข้าสู่โลกอีกแห่งหนึ่ง ที่กระหึ่มก้องเสียงสวดบำเพ็ญเพียรบูชาอยู่ไม่ขาดห่วง อ้อมไปสู่อีกด้านหนึ่งของระเบียง แล้วทอดสายตาลงมาเบื้องล่าง ภาพที่เห็นคือกำนันสูงค่าของชีวิต เพราะทั้งหมดของอาณาบริเวณศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ได้ปรากฏต่อสายตา สถานที่ประทับเสวยพระวิมุตติสุข เสาอโศกที่สมบูรณ์ที่สุดต้นนี้อยู่ที่กรุงเวสาลี สถานที่ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสแก่พระอานนท์ว่า จะทรงเสด็จดับขันธปรินิพพานในอีก3 เดือนข้างหน้า พระพุทธองค์ทรงจำพรรษาสุดท้ายในพระชนชีพก่อนจะปลงอายุสังขารและมุ่งสู่กุสินารา พระปรินิพพานสถูปสร้างในบริเวณที่เชื่อแน่ว่าเป็นที่ปรินิพพาน ในบริเวณสาลวโนทยาน ซึ่งปัจจุบันคือสวนสาธารณะ ร่มรื่นจากการบูรณะของรัฐบาลอินเดีย ในอดีตสถานที่นี้เป็นที่ประทับพักผ่อนของเหล่ามัลลกษัตริย์ ในวันที่เสด็จมาถึงทรงเหน็ดเหนื่อยทั้งจากความเจ็บป่วยและจากสังขาร โปรดให้พระอานนท์เตรียมจัดแท่นพระบรรทม ให้พระเศียรหันสู่ทิศเหนือใต้ต้นสาลาคู่ที่โน้มกิ่งเข้าหากัน เมื่อลงประทับนอนทรงตะแคงขวาหันพระพักตร์สู่ผู้มาเฝ้าทั้งสาวกพระมหากษัตริย์และคนทั่วไป พระโอวาทสุดท้ายของพระองค์คือ ภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราขอเตือนพวกเธอว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาพวกเธอจงยังประโยชน์ตนประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด ตรัสแล้วทรงนิ่งเงียบไม่ตรัสอะไรอีก ขณะนั้นเป็นคืนวันเพ็ญเดือนหกเช่นเดียวกับวันประสูติตรัสรู้ ในท่าสีหไสยาสน์เสด็จสู่ปรินิพพานสู่ความดับอันเป็นนิรันดร์ ความตายของมหาบุรุษมักจะหมายถึงจุดเริ่มต้นของยุคสมัยใหม่ เช่นเดียวกัน หลังปรินิพพานแล้ว พระพุทธศาสนาก็ได้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ มีอิสระในความเป็นไป ซึ่งได้กลายเป็นบทพิสูจน์เนื้อแท้ของคำสอนแห่งพระพุทธองค์ สายพระธรรมได้เริ่มต้น และหลั่งไหลต่อเนื่องมานับเป็นเวลานานกว่า 2,500 ปี โดยมิได้เหือดหาย พระเจ้าอโศกมหาราช ผู้กำเนิดหลังพระพุทธองค์ดับขันธ์ไปแล้วหลายร้อยปี ก็ได้ลิ้มรสพระธรรมจากแขนงหนึ่งของสายน้ำเดียวกันนี้ เกิดเป็นความปิติเลื่อมใสอย่างลึกซึ้ง ทรงนำพระธรรมคำสอนที่ได้รับถ่ายทอดออกเผยแพร่ในทุกรูปแบบ ทั้งโดยการอุดหนุนด้วยทรัพย์สิน การก่อสร้างสิ่งรำลึกเพื่อสักการะ การมีพระประกาศพระบารมีไปในดินแดนต่างๆให้ปรากฏ เกิดเป็นผลงานล้ำค่าของโลกมากมายหลายแห่ง ดังตัวอย่างสังเวชนียสถานทั้งสี่ และสถานที่ทุกแห่งที่พระพุทธองค์ได้เคยย่างพระบาทไปถึง หรือสถูปแห่งเมืองสาญจิ สถูปที่มากด้วยความหมาย และสูงค่าด้วยศิลปะสถาปัตยกรรมชั้นเยี่ยม ก็มาจากการอำนวยการสร้างด้วยพระองค์เอง ณ เมืองที่ไม่เคยถูกกล่าวถึงมาก่อนเลยในครั้งพุทธกาล ทรงเป็นผู้ก่อตั้งนาลันทา มหาวิทยาลัยทางพุทธศาสนาที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่กรุงราชคฤห์ ครั้งแรกเป็นเพียงสถานที่เล็กๆ แต่ได้ขยายตัวออกมาเรื่อยๆ เพราะได้รับความอุดหนุนจากกษัตริย์ราชวงศ์คุปตะลำดับต่อจากพระเจ้าอโศกเรื่อยมา